นิทานผจญภัยตามใจเลือก เรื่อง
วินกับฟ้า ผจญภัยตามหาเพชรพระอัครา
คำเตือน อย่า อย่าคิดว่าจะดูคลิปรวดเดียวจนจบ เพราะนี่คือการผจญภัยหลากหลายรูปแบบที่คุณจะได้เผชิญ
เมื่อวินและฟ้า สองเพื่อนรักจะต้องออกตามหาสมบัติในตำนาน เพชรพระอัครา
ระหว่างการเดินทาง คุณจะต้องตัดสินใจและเลือกทางเดินให้กับเด็กทั้งสองคนอยู่เสมอ การตัดสินใจของคุณอาจนำไปสู่ความสำเร็จหรือหายนะ การผจญภัยที่คุณจะได้พบเจอเป็นผลมาจากการเลือกของคุณเอง หลังจากตัดสินใจแล้ว คุณจะต้องรับผลของมัน และดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ข้อควรระวัง เหล่าปีศาจผู้พิทักษ์สมบัติมีพลังอำนาจน่าสะพรึงกลัว และหวงแหนสมบัติยิ่งนัก ขอให้โชคดี
เสียงจิ้งหรีดเรไร ร้องระงมในยามเย็น คุณปู่ของวินกำลังเล่าเรื่องตำนานเก่าแก่ให้วินและฟ้าฟัง เด็กทั้งสองนั่งตาแป๋วอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ใต้ถุนบ้านทรงไทย แสงตะเกียงริบหรี่ส่องให้เห็นประกายตื่นเต้นของทั้งคู่ เพชรพระอัคราเป็นสมบัติล้ำค่าที่ถูกซ่อนไว้เมื่อหลายร้อยปีก่อน คุณปู่เริ่มเล่า ว่ากันว่ามันถูกพิทักษ์โดยเหล่าภูตผีปีศาจที่ทรงพลัง ใครก็ตามที่คิดจะครอบครองโดยไม่ชอบ จะต้องพบกับอาถรรพ์น่าสะพรึงกลัว วินเด็กชายวัย สิบสี่ ปี ผู้รักการผจญภัยเป็นชีวิตจิตใจ ถามขึ้นด้วยความสงสัย แล้วมีใครเคยหาเจอบ้างไหมครับคุณปู่ คุณปู่ส่ายหน้า ยังไม่มีใครเคยหาเจอ หรือถ้าเจอก็อาจจะไม่ได้กลับมาเล่าให้ใครฟัง ฟ้าเด็กหญิงรุ่นราวคราวเดียวกัน เพื่อนสนิทของวิน ผู้มีความรอบคอบและช่างสังเกต เอ่ยถาม แล้วคุณปู่รู้ได้ยังไงคะว่ามันมีอยู่จริง
คุณปู่ยิ้มพลางหยิบห่อผ้าเก่า
คร่ำคร่าออกมา ค่อยๆคลี่ออกอย่างช้าๆ
ข้างในเป็นแผ่นหนังสัตว์โบราณ
ที่มีลวดลายและอักขระแปลกตา
นี่คือสิ่งที่บรรพบุรุษของปู่ทิ้งไว้ให้
มันอาจจะเป็นแผนที่ หรือแค่เรื่องเล่าขาน ปู่เองก็ไม่แน่ใจ แต่ปู่เชื่อว่า พวกเจ้าน่าจะไขปริศนานี้ได้ ก่อนไป ปู่ขอมอบสิ่งนี้ให้พวกเจ้า ปู่หยิบสร้อยคอหิน สีขุ่นสองเส้นออกมา มอบให้วิน และฟ้าคนละเส้น มันอาจจะช่วยคุ้มครองพวกเจ้าได้บ้าง
วินและฟ้ามองหน้ากัน ดวงตาเป็นประกายด้วยความท้าทาย
คุณปู่มองเด็กทั้งสอง พรุ่งนี้เป็นวันหยุด พวกเจ้าจะลองศึกษาดูไหมล่ะ แต่จำไว้ให้ดี อันตรายมีอยู่รอบด้าน
ถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจแล้ว
คุณตัดสินใจที่จะศึกษาแผนที่และออกตามหาเพชรพระอัครา หรือคุณคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าไร้สาระ และอยากจะไปเล่นสนุกอย่างอื่นแทน